ใครอยากไปเที่ยวชมดาวดูดินยกมือขึ้น
แหล่งท่องเที่ยวทางเกษตรสวยๆนี้เกิดขึ้นมาได้เพราะดินดีอย่างแท้ทรู ดินสะใครปลูกข้าวได้ผลดี ดินดีจากวิถีธรรมชาติด้วยการปลูกไผ่เป็นแนวตามคันนาให้ใบไผ่ร่วงหล่นกลายเป็นปุ๋ยที่ให้ไนโตรเจนกับดิน ดินดีจะมีความชุ่มชื้น ปลูกพืชแล้วงอกงามสร้างรายได้ การเกษตรที่ปลอดภัยไร้สารเคมีเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีของการอนุรักษ์ดินและสร้างความหลากหลายทางชีวภาพให้ผืนดิน ปี 2560 รักโลก เริ่มจากรักดินสู่ความยั่งยืน นำดินไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ปี 2561 ร่วมคิด ร่วมทำแต่วันนี้เพื่อปฐพีไร้มลพิษ การร่วมมือกันสร้างทางออกของปัญหามลพิษในดินทั่วโลก ปี 2562 ปกป้องอนาคต ลดการชะล้างดิน สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร อนุรักษ์ระบบนิเวศธรรมชาติ ให้เกิดความยั่งยืน วันดินโลกคือวันดินดี ดินจะดีได้ตลอดปี และดีได้ทุกวัน
ดินดี พืชดี รายได้ดี มีเวลาไปนอนชมดาวชิวๆ